สื่อการเรียนรู้รายวิชาการเงินเพื่อชีวิต 1 รหัสวิชา สค12021 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสินเชื่อ เรื่องที่ 1 การประเมินความเหมาะสม ก่อนตัดสินใจก่อหนี้ท่ามกลางกระแสบริโภคนิยม มักมีสิ่งที่ล่อตาล่อใจให้ซื้อของและใช้บริการต่างๆ ทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็น และยิ่งในปัจจุบันการเข้าถึงสินเชื่อเพื่อให้ได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยก็ไม่ใช่เรื่องยาก หากขาดการไตร่ตรองที่ดีก็อาจทำให้เข้าสู่วังวนของปัญหาหนี้ได้ โดยไม่รู้ตัวหนี้อาจแบ่งได้เป็น 2 ประเภทตามประโยชน์ที่จะได้รับ ดังนี้ 1 หนี้ดีคือหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้และสร้างความมั่นคงในอนาคต เช่น หนี้เพื่อการศึกษา หนี้เพื่อการประกอบอาชีพ หนี้เพื่อที่อยู่อาศัย 2 หนี้พึงระวังคือหนี้ที่เกิดจากการนำเงินไปซื้อของที่ไม่จำเป็นหรือของฟุ่มเฟือย และไม่สร้างรายได้ในอนาคต เช่น หนี้ที่เกิดจากการซื้อของใช้ราคาแพงเกินฐานะ หนี้ที่เกิดจากการพนัน ประเมินความเหมาะสมก่อนตัดสินใจก่อหนี้ 1.1 พิจารณาความจำเป็น สิ่งที่จำเป็นคือสิ่งที่ต้องใช้ในการดำรงชีวิต เช่น อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัย 1.2 สิ่งที่ไม่จำเป็นคือ สิ่งที่หากไม่มีก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ หรือมีสิ่งอื่นทดแทนได้เช่น ต้องการมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งที่เครื่องเดิมยังใช้ได้อยู่ 2 พิจารณาความเร่งด่วน 2.1 หากรอได้ก็ค่อยวางแผนทยอยเก็บเงินจนครบแล้วค่อยซื้อ 2.2 หากรอไม่ได้ก็ควรเลือกนำเงินออมเผื่อฉุกเฉินออกมาใช้แล้วรีบเก็บเงิน เติมเข้าไปใหม่ หากไม่เพียงพอจึงค่อยกู้ยืม
3. ประเมินความสามารถในการชำระหนี้นอกจากพิจารณาตามความจำเป็นและความเร่งด่วนแล้วควรต้องประเมินความสามารถในการชำระหนี้ด้วย โดยภาระหนี้ที่ต้องผ่อนต่อเดือน หนี้เก่าบวกหนี้ใหม่ ไม่ควรเกิน 1 ใน 3 33% ของรายได้ต่อเดือน ตัวอย่างหากมีเงินเดือน 9,000 บาท ภาระหนี้ที่ต้องผ่อนต่อเดือนไม่ควรเกิน 3,000 บาท 9,000 หาร 3 เพื่อให้สามารถชำระหนี้ได้โดยไม่กระทบกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และทำให้สุขภาพจิตของเราดีไม่ต้องเครียดว่าจะมีเงินพอใช้ตลอดทั้งเดือนหรือไม่นอกจากนี้หากเรามีหนี้มากในขณะที่ภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็มีมากอยู่แล้วอาจทำให้เรามีปัญหาการเงินและต้องไปก่อนหนี้เพิ่มขึ้นอีก เรื่องที่ 2 ลักษณะของสินเชื่อรายย่อย สินเชื่อรายย่อยเป็นสินเชื่อที่สถาบันการเงินให้แก่บุคคลธรรมดาเพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ต่างๆ โดยส่วนใหญ่คือนำไปใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการที่ไม่ได้นำไปใช้ประกอบธุรกิจในที่นี้จะขอกล่าวถึงสินเชื่อรายย่อยและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ช่วยให้ผู้ใช้บริการได้รับสินค้าและบริการก่อนได้โดยยังไม่ต้องจ่ายเงินทั้งก้อนในทันที ดังนี้ 1. สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เป็นสินเชื่อที่สถาบันการเงินให้เพื่อนำเงินไปใช้ในการจัดหาที่อยู่อาศัยเช่นซื้อที่ดินและสร้างที่อยู่อาศัยซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยลักษณะของสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย 1. วงเงินโดยทั่วไปสถาบันการเงินจะให้สินเชื่อประมาณ 80% ของมูลค่าหลักประกัน 2. อัตราดอกเบี้ยสถาบันการเงินแต่ละแห่งจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยแตกต่างกันซึ่งมักจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยผสมกันระหว่างอัตราดอกเบี้ยคงที่และอัตราดอกเบี้ยลอยตัว อัตราดอกเบี้ยคงที่คืออัตราดอกเบี้ยที่กำหนดไว้เป็นตัวเลขคงที่แน่นอนอัตราดอกเบี้ยลอยตัวคืออัตราดอกเบี้ยที่เปลี่ยนแปลงไปตามต้นทุนของสถาบันการเงินอัตราดอกเบี้ยลอยตัวที่เห็นได้บ่อยเช่น MRR MLR M โดยอักษรย่อเหล่านี้มักตามด้วยเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบและตัวเลขต่อท้าย ตัวอย่างธนาคารมุ่งมั่นกำหนดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยดังนี้ปีที่ 1-3 คิดอัตราดอกเบี้ย 2.5% ต่อปี ปีที่ 4 เป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 1% ต่อปี หมายความว่าปีที่ 1-3 ธนาคารมุ่งมั่นกำหนดอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ในขณะที่ ปีที่ 4 เป็นต้นไปกำหนดอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวหากในปีที่ 4 ธนาคารมุ่งมั่นประกาศอัตราดอกเบี้ย MRR ไว้ที่ 7% อัตราดอกเบี้ยในปีที่ 4 จะเท่ากับ 6% 7% ลบ 1% หรือหากในปีที่ 5 อัตราดอกเบี้ย MRR กำหนดไว้ที่ 6% ในปีที่ 5 อัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ 5% 6% ลบ 1% 3. วิธีการคิดดอกเบี้ย คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก Effective Rate ซึ่งเป็นการคิดดอกเบี้ยจากฐานเงินต้นที่ลดลงกล่าวคือเมื่อเงินต้นลดดอกเบี้ยก็จะลดลงด้วย 4. การผ่อนชำระให้ระยะเวลาผ่อนนานแต่ไม่เกิน 30 ปี ข้อควรรู้ 1. เงินผ่อนชำระที่จ่ายไปจะนำไปหักดอกเบี้ยก่อนที่เหลือจึงจะนำไปหักเงินต้น 2. ในช่วงที่คิดอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลอยตัวหากช่วงใดอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นจำนวนเงินที่จ่ายในงวดนั้นๆอาจถูกนำไปหักเป็นดอกเบี้ยมากขึ้นและเหลือไปตัดเงินต้นน้อยลง 3. หากค้างชำระหรือชำระค่างวดล่าช้าอาจถูกคิดดอกเบี้ย ในอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติซึ่งจะทำให้ต้องจ่ายดอกเบี้ยเป็นจำนวนมากเพราะธนาคารจะคิดดอกเบี้ยจากยอดเงินต้นคงค้างทั้งหมดซึ่งหากลูกหนี้ยังคงชำระด้วยจำนวนเงินเท่าเดิมในงวดถัดไปเงินที่ลูกหนี้ชำระเข้าไปอาจไม่ครอบคลุมยอดเงินที่ต้องจ่ายทั้งหมด ส่งผลให้เงินต้นไม่ลดหรือลดน้อยมาก 2. การเช่าซื้อ Hire Purchase มีลักษณะคล้ายการให้สินเชื่อโดยผู้เช่าซื้อทำสัญญากับผู้ให้เช่าซื้อว่าจะชำระค่าสินค้าเป็นงวดงวดตามจำนวนเงินและระยะเวลาที่กำหนดโดยระหว่างนั้นผู้เช่าซื้อสามารถนำทรัพย์สินที่เช่าซื้อมาใช้งานได้ก่อน โดยที่กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินยังเป็นของผู้ให้เช่าซื้อจนกว่าจะจ่ายเงินครบตามสัญญา จึงจะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นมาเป็นของผู้เช่าซื้อเช่นการเช่าซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ ลักษณะของการเช่าซื้อรถ 1 วงเงินกรณีให้เช่าซื้อรถใหม่ประมาณ 75-80% กรณีรถใช้แล้วจะขึ้นอยู่กับสภาพรถและราคาประเมินรถ 2 ระยะเวลาการผ่อนชำระประมาณ 12-72 เดือน 3. อัตราดอกเบี้ยส่วนใหญ่ จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญา 4. วิธีการคิดดอกเบี้ยส่วนใหญ่คิดดอกเบี้ยแบบเงินต้นคงที่ flat rate คือคิดดอกเบี้ยจากเงินต้นทั้งจำนวนและระยะเวลาในการผ่อนชำระทั้งหมด จากนั้นผู้ให้เช่าซื้อจะนำดอกเบี้ยที่คำนวณได้มารวมกับเงินต้นแล้วหารด้วยจำนวนงวดที่จะผ่อนชำระ ซึ่งเงินที่ผ่อนชำระจะเท่ากันทุกงวด ข้อควรระวังกรณีมีผู้อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงินหรือบริษัทที่เป็นผู้ให้เช่าซื้อรถมาติดต่อผู้เช่าซื้อควรขอตรวจสอบเอกสารแสดงตนว่าเป็นผู้รับมอบอำนาจจริงหรือไม่เช่นใบรับมอบอำนาจบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่และโทรศัพท์ติดต่อผู้ให้เช่าซื้อโดยตรงว่ามีการมอบอำนาจให้บุคคลตามที่กล่าวอ้างมายึดรถจริงหรือไม่ด้วยรวมถึงตรวจสอบประวัติการค้างชำระของตนเองว่าได้เข้าสู่กระบวนการยึดรถแล้วหรือไม่อย่างไร